สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยายน แล้วก็บวกไป 5 วันในเดือนตุลาคมนะครับ วันที่ 5 เป็นวัน deadline ก็ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าพยากรณ์แล้วก็อธิบายด้วยนะครับ ในราศีพฤษภหรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศานะครับนำมาทำความเข้าใจกับดาวถอยหลังก่อนนะครับ คือ ดาวรายปีคือดาวพฤหัสบดีเนาะพฤหัสบดีเสาร์ราหูมฤตยูนะครับ สี่ดวงนี้เป็นดาวที่เป็นรายปี แต่ว่ามีดาวราหูดวงเดียวที่ไม่โคจรถอยหลังนะครับ โคจรไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่ดาวเสาร์มีถอยหลัง ดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสมีการถอยหลังนะครับ ทีนี้เขาจะถอยหลังเนี่ยมี2รูปแบบ รูปแบบแรกเรียกว่าพักองศานี่แหละครับ พักองศาคืออะไร คือ1ราศีมี30องศา ดาวพฤหัสบดีโคจรไปทางราศีมิถุนเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วโคจรถอยหลัง ก็เลยเกิดคำว่าพักองศาเกิดขึ้น แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตามจริงอ่ะในตามดวงดาวจริงๆ มันไม่มีการถอยหลังนะครับ แต่ว่ามันเป็นการแค่อนุมานเชิง การคำนวณทางคณิตศาสตร์ทางฟิสิกส์อะไรพวกนี้ครับ มันเลยมีการทดรอบกัน หมายความว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเรากำลังดูกรีฑาวิ่งนะครับ กีฬากีฬานะครับ คือการวิ่งในลู่วิ่งในสนามเนี่ย แล้วเราเป็นตากล้องอยู่ตรงกลางสนามใช่ไหมครับ เราเปรียบเสมือนเป็นตากล้อง เราก็มองเห็นทุกอย่างเห็นแบบ ลู่วิ่งที่อยู่ข้างในติดกับเราเนี่ย ข้างในสุดนะครับ มันจะเหมือนได้เปรียบกว่าชาวบ้าน แต่อยู่ไกลที่สุดเนี่ยดูเหมือนเสียเปรียบกว่าชาวบ้าน เพราะมันไกลมากเลย มันดูวงโคจรมันใหญ่อะวงเขาเรียกว่าลู่วิ่งมันกว้างอะเนาะ มันก็เลยดูน่าจะต้องเยอะกว่าชาวบ้านหรือเปล่า ดูเหมือนไม่ยุติธรรม ตามจริงมันเท่ากันนะครับ คือเขากะแล้วแหละว่ามันจะต้องเท่ากัน จำนวนเมตรเขาคงจะวัดแล้วแหละว่ามันจะต้องเท่ากัน เพราะว่าการเล่นแข่งขันกีฬาต้องมีความยุติธรรม เพราะไม่งั้นผลออกมาก็ถือว่าโกงสิ ถูกไหมครับ ดังนั้นก็ต้องเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยมันแค่หลอกตาเรา ดวงดาวก็ฉันนั้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกับเรากำลังดูกีฬาวิ่งเหมือนกันเลยครับ เรายืนอยู่บนโลก เรามองออกไปในจักรวาลในท้องฟ้าเนี่ย เราจะเห็นดาวทุกดวง แม้กระทั่งดวงอาทิตย์เนี่ยยังโคจรรอบโลกเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงมันไปเรื่อยๆของมันเนาะ แล้วดวงดาวเวลามันดวงดาวมันใหญ่ใช่ไหมเวลามันโคจรไปเนี่ย แล้วมันจะหยุดแล้วโคจรถอยหลังมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ดูแปลกประหลาด มันคง ล่มสลายลงไปแล้วอ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้เหมือนรถที่วิ่งด้วยความเร็วมาอยู่ก็เบรกหัวทิ่มอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอยหลังอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า ตรงเนี้ยมันเป็นแค่เชิงอนุมานนะครับแต่ถามว่าทำไมโหราศาสตร์ต้องเอามาล่ะ คณิตศาสตร์ก็คณิตศาสตร์ไปสิฟิสิกส์ก็ฟิสิกส์ไปสิไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เลยเพราะโหราศาสตร์ไม่จำเป็นต้องคำนวณขนาดนั้นก็ได้ใช่ครับแต่ว่ามันมีผลกับชีวิตมนุษย์ไงของการถอยหลังของการเดินหน้าอย่างรวดเร็วอะไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงทาง ดวงดาวมันจะกระทบมาถึงโลกแล้วก็กระทบถึงตัวเราด้วยทั้งหมดอุบัติการณ์บนท้องฟ้าทั้งหมดเลยจะต้องส่งผลกระทบมายังโลกทุกกรณีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยไม่ทิ้งคำว่าดาวถอยหลังดาวเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ดาวนิ่งมันจะต้องมีคำพยากรณ์ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเพราะมันมีผลต่อมนุษย์เราทั้งหมดนั่นเองจึงต้องเอามานี่คือเหตุผลเนาะว่าทำไมต้องมีดาวพักดาวถอยหลังเนี่ยนะครับตามจริงดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีการโคจรถอยหลัง2รูปแบบนะครับคือรายปีนะจะมี2รูปแบบรูปร่างแรกก็คือพักองศาอย่างที่พูดไป ตัวที่2ครับอันนี้จะมีปัญหาหน่อยนะครับ ไอ้ตนุไม่เท่าไหร่หรอกนะครับอันนี้เราไปดูตรงนี้นะ อันที่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจร จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภถูกไหมครับ ก็คือณปัจจุบันเนี่ยแล้วถ้ามันโคจรถอยหลังออกไปเนี่ยครับที่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าถอยข้ามราศี ถอยข้ามถอยแปลว่าไปข้างหลังถอยข้ามราศีหมายถึงข้ามราศีหนึ่งไปยังราศีหนึ่ง ก็หมายความว่า ถอยข้ามราศีอันนี้จะให้โทษเพราะว่าตนุลงเรือนวินาศแล้วก็กลับมาเรือนตนุใหม่กลายเป็นว่าย้ำไปย้ำมาย้ำดีย้ำร้ายอยู่ตลอดเห็นไหมครับ การถอยหลังรูปแบบนี้จะค่อนข้างอันตรายและก็มีผลที่ค่อนข้างแย่หรือร้ายกับตัวทั้ง12ราศีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรถอยหลังเนี่ยถอยหลังในภพเรือนที่ดีหรือภพเรือนที่ร้ายนะครับ คือหมายถึงว่าดีไปร้ายร้ายไปดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับถ้าร้ายไปดีก็ถือว่าดีแต่มันดีไม่สุดก็เหมือนสับขาหลอกอะครับสุดท้ายมันก็เสียเหมือนเดิมเพราะมันก็เดินหน้าถาวรเข้าสู่ราศีร้ายอยู่ดีดังนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังเอาไว้มากๆเพราะมันหมายถึงว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคาดการไม่ได้นะครับอะไรประมาณนี้ถ้าเราไม่ดูโหราศาสตร์เราจะงงเลยว่าทำไมมันดีแล้วมันไม่ดีอ่ะ ยกกรณีตัวอย่างแบบนี้ครับว่า อยู่ๆลูกเราก็เป็นคนที่น่ารักพูดง่าย เขาเรียกอะไรอ่ะแบบเป็นเด็กดีแต่อยู่ดีเขาเถียงเราเขาอะไรแบบเนี้ยอยู่ดีก็เป็นอีกคนคนหนึ่งหรือสามีภรรยาอีกของเราอ่ะ ไม่เคยนอกใจเราเรารู้จักเขาดีเขาเป็นคนที่แบบ รักเดียวใจเดียวแต่อยู่ๆเขาแบบจับได้ว่าไปมีกิ๊กอย่างเงี้ย มันอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้โดยที่แบบเหมือนทำไมมันไม่ใช่ตัวเขาแล้วอยู่ดีมันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับมันเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเนี้ยครับก็คืออยู่ดีถอยลงภพเสียมันก็เลยเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วมันก็ต่อมาภพดีก็คือทุกอย่างก็จบลงแก้ไขไปอะไรแบบประมาณนี้ครับ ขอโทษด้วยนะครับผมจะอาจจะเบลอนิดหนึ่งนะเพราะว่า กินยา บำรุงหัวใจแล้วมันง่วงซึมนะครับก็เลยแบบ อาจจะเบลอๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยถ้าเผื่อบางทีพูดไม่รู้เรื่องเนาะอ่ะก็ กิน เช้ากับเย็นมันก็เลยคือ มันจำเป็นต้องกินเช้าด้วยอ่ะแต่ว่า นี่แหละเช้าแล้วทำงานมันก็จะเบลออย่างนี้เลยครับก็จะง่วงๆเนาะ แต่เดี๋ยวกินไปสักพักมันก็จะติดมันก็จะโอเคมันก็จะไม่ง่วงแล้วแต่ว่าแรกๆที่กินเนี่ยมันก็จะง่วงนิดนึงเนาะตามจริงผมเคยกินมาแล้วรอบนึงแต่ว่า มันกำเริบก็เลยต้องกลับไปกินใหม่อีกทีนึงก็เลยเนี่ยเริ่มกินวันสองวันแรกเนี่ยเบลออีกแล้วนะครับอ่ะต่อไป ดาวถึงไหนแล้วเนี่ยดาวพฤษฎีโคจรพักเนาะถอยข้ามราศีใช่ไหมจบนะครับทีนี้เรามาดูที่ดาวพฤษฎีขณะนี้โคจรทับลัคมาจากเรือนลาภะและเรือนมรณะถูกไหมครับคนพฤษภเนี่ยเขาบอกว่าดีที่สุด อัน number one นะเนาะเพราะดาวพฤษฎีทับลัคเป็นโกมุตเกณฑ์เนี่ย มันก็ถามว่าดีที่สุด ก็จริงแต่ก็ไม่ทั้งหมดหรอกผมว่ามันไม่ให้เต็มร้อยหรอก สำหรับผมนะผมว่าไม่ให้เต็มร้อยเพราะว่าผมก็พฤษภผมก็ไม่ได้จะดี 100% อะไรขนาดนั้นมันส่วนมากจะป่วย คือรายได้ก็พอได้นะแต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะแต่ก็ถือว่าโอเคผ่านแบบ ถูๆไถๆไปได้ ถูๆไถๆไปได้แบบไม่ได้ดีแต่ก็รอดอยู่อะไรประมาณนี้ครับแค่แบบเส้นยาแดงผ่าแปดอะไรประมาณนี้แต่ เรื่องสุขภาพเรื่องจิตใจเนี่ยอันนี้ย่ำแย่ที่สุดเลยไม่แน่ใจว่าเราเกิดปีฉลูแล้วไม่ถูกกับมะโรงหรือเปล่าเพราะมันเป็นปีชงร่วมนะครับก็เลยแบบ คือผมรู้ตั้งแต่แรกนะว่าพอปีมะโรงมาปุ๊บเนี่ยผมต้องไม่ดีแน่ๆเลย ก็ไม่ดีจริงๆนะครับแต่ว่ารายได้ยังถือว่าไม่ได้ตกงานไม่ถึงกับไม่มีกินขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับอันนี้คือยังเหนือความคาดหมายอยู่ตรงนี้แต่ไม่เกินความคาดหมายคือป่วยนี่นะครับ ก็คือมันต้องมีเรื่องอะไรที่กระทบกระเทือนใจอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า มันก็มีส่วนทั้งดีและเสียแต่ว่า มันรวมๆอ่ะมันไม่ได้ดีมากคือหมายถึงว่าแค่ผ่านเกณฑ์แบบ5เต็ม10อะไรเงี้ยครับมันอยู่แค่5ไม่ถึง6ไม่ถึง7อย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่านะดังนั้นเนี่ยพฤหัสบดีทับลัคปีนี้ผมว่ามันได้แค่5มันไม่ถึงกับ10อ่ะนะครับ หมายถึงรวมๆนะนั่นแหละผมว่ามันไม่ได้ดีมากเลยนะครับ แต่คนอื่นอ่ะเขาอาจจะบอกว่าดีมากนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องผ่านปีมะโรงไปก่อนหรือเปล่าหมายความว่า ดาวย้ายเดือนพฤษภาใช่ไหมแต่ว่า ปีมะโรงจะผ่านไปคือกุมภาเนาะ ผมว่ามันเป็นดาวเสาร์ด้วยแหละดาวเสาร์เป็นโลกาวินาศก็เลยทำให้มันยิ่งแย่ไปอีกก็เลยแบบ ก็คงต้องเมษา ก็เกือบปีครบก็คือพฤหัสย้ายก่อนถึงจะดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับเอาเป็นว่าประมาณนั้นเลยนะครับแต่อันเนี้ยไม่ดีไม่ร้ายจนเกินไปได้ครึ่งๆก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าไม่คือยังดีกว่าต่ำกว่า ค่ามาตรฐานที่เป็นครึ่งหนึ่งอะเนาะดีกว่าได้4อะไรประมาณนี้ครับ เอาไปนว่าพอใจแค่นี้แล้วแหละนะครับ5ก็5แต่ขอให้มันไม่ทุกข์มากขึ้นกว่านี้ก็พอแล้วนะเอาแค่พอนี้แค่นี้ทุกอย่างพอแล้วอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้มันหนักไปกว่านี้ ขอแค่นี้แหละนะครับจนกว่าจะแบบดาวพฤหัสย้ายไปอ่ะเนาะทีนี้ ดาวจะพักเนี่ยครับ3ตุลาคม67ถึง13กุมภาพันธ์68ข้ามปีไปเลยดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรถอยหลังเนี่ย4เดือนโดยประมาณนะครับ4เดือนโดยประมาณเป็นปกตินะครับเป็นปกติไม่ได้ถอยมากกว่าปกตินะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนลาภะทับตัวมันดูดีเขาถึงบอกว่ามันดีมากไงนะครับลาภะตนุมีเสน่ห์ในตัวตนมี คนนิยมชมชอบในตัวเราอะไรประมาณนี้ครับมรณะตนุก็หมายถึงระวังโรคภัยไข้เจ็บนี่ไงผมก็เป็นอยู่ก็ถือว่าตรงนะ เพราะว่ามรณะคือโรคภัยไข้เจ็บนะครับเวลาใครถามว่าโรคภัยไข้เจ็บมีไหมเนี่ยให้ดูที่ภพมรณะนะครับอย่าไปดูภพอื่นนะมรณะเนี่ยมันแปลว่าตายก็จริงแต่ว่ามันหมายถึงว่าก่อนตายมันก็คือโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูที่โรคภัยไข้เจ็บความเสื่อม มรณะคือความเสื่อมก็คือร่างกายเสื่อมอ่ะนั่นแหละป่วยก็คืออวัยวะมันอักเสบมันเสื่อมนะครับก็ดูที่ภพมรณะเช่นเดียวกันนะครับ ไปตกเรือนตนุก็คือมีโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนเหมือนโควิดนะครับที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนตัวตนของมนุษย์เราก็คือตนุก็คือดวงโลกก็หมายถึงว่ามันเกิดโรคระบาดนั่นเองนะครับมันจะไม่ใช่อย่างอื่นแต่มันจะเป็นโรคระบาดก็ไม่แปลกที่เป็นโรคระบาดเพราะมันทับตัวแต่ถ้าเป็นการเงินของพฤษภเนี่ยตอนนี้มันเรื่องของเศรษฐกิจ สงครามเริ่มเอาอีกแล้วนะ ก็คือรัสเซียยูเครนเนาะเอาอีกแล้ว เริ่มบอมกันอีกแล้วนะครับคือแบบ ก็ต้องทำใจมันคือสงครามเศรษฐกิจสงคราม สิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าสงครามเย็นสงครามแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยครับคือถามว่าสงครามโลก ไม่แน่พูดเลยว่าไม่แน่แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้น 100% หรอกครับแต่ก็ไม่แน่นะคือพูดง่ายๆว่าระวังไว้ก่อนก็ดี ระมัดระวังเตือนภัยกันไว้ก่อนก็ดีแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้น 100% อย่าเพิ่งตระหนกนะครับ เอาเป็นว่ามันยังไม่ได้ยืดเยื้อถึงขั้นลุกลามไปยังประเทศอื่นเอาเป็นว่ามันยังแค่2ประเทศนั้นก็แค่นั้นก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะต้องเกิดนะครับแต่แค่มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้นะครับบอกแค่นี้ว่ามีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ พระหัสบดี มาจาก2เจ้าเรือนนี้มาตกเรือนพฤหัสเรือนตนุก็หมายความว่าวิธีการแก้คือเราต้องหาความรู้ใส่ตัวให้มากเพราะพระหัสบดีคือความรู้การศึกษาและทำอะไรอยู่ในกรอบในเกณฑ์กรอบระเบียบกฎหมายแล้วก็ศีลธรรมนะครับพูดง่ายๆว่าต้องน้อมนำธรรมมาสู่ตัวเพราะว่าได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่แหละครับผู้รู้ผู้ตื่นผู้ทรงความรู้ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้แล้วจะเอาตัวรอดเพราะอย่าลืมว่ามฤตยูกลุ่มหลักมฤตยูเนี่ยมันคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนหมายถึงความคิดแปรผันปั่นป่วนโดย วันละ100 รอบนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพลิกไปพลิกมาเกิดสถานการณ์ต่างๆต้องแก้ปัญหาโดยเฉพาะหน้าอะไรแบบเนี้ยบ่อยครั้งนั่นเนี่ยต้องระมัดระวังทีนี้ มันก็ไม่ได้ร้ายอะไรมากหรอกดาวมฤตยูกลุ่มรักเนี่ยถ้าเล็งรักอะสิน่ากลัวแต่ถ้ากลุ่มรักไม่เท่าไหร่ครับก็แค่เราอาจจะมีความแปรปรวนทางความคิดหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูการถอยหลังบ้างนะครับเข้าเรื่อง การถอยหลังเนี่ยของดวงดาวเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างที่บอกไปว่าจะมีอยู่3ดวงก็คือเสาร์มฤตยูแล้วก็พฤหัสเนาะ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ย ตอนนี้ก็พักองศาอยู่นะครับ อยู่ที่กรกฎาคมถึง3พฤศจิกายนส่วนดาวพฤหัสบดีถอยหลัง3ตุลาคม67ถึง13กุมภาพันธ์68แปลว่าจะมีไทม์ไลน์ทับซ้อนกัน หมายถึงว่าถอยหลังพร้อมกันอยู่1เดือนเต็มก็คือ3ตุลาคม67ถึง3พฤศจิกายน67นะครับใช่67นะครับดังนั้นต้องระมัดระวัง1เดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมนั่นแหละพูดง่ายๆตุลาคมประมาณ1เดือนเต็มเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่ามีดาวถอย2ถึง2เดือน2ดวงนะครับ2ดวงนี้เป็นดวงที่ เป็นดาวศุภเคราะห์1และบาปเคราะห์1และอยู่ในตำแหน่งเบียนกันด้วยดังนั้นระมัดระวังมากๆมันจะเกิดการล่าช้านะครับคือดาวพักเนี่ยดาวถอยหลังมันแปลว่าการล่าช้าการทำอะไรต้องรอบคอบพิจารณากลับไปทบทวนแก้ไขสิ่งเก่าๆนะครับพฤหัสบดีถอยหลังจึง มีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่เหมือนดาวเสาร์นะเสาร์ถอยมีแต่ข้อเสียคือยืดเยื้อยาวนานเรื้อรังนะครับคาราคาซังส่วนพฤหัสถอยหลังเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียข้อเสียคือก็มันเสียใช่ไหมล่ะถึงต้องกลับไปแก้ไข แต่ข้อดีก็คือได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งแก้ตัวแก้ต่างแก้ แก้ได้ทุกอย่าง เป็นการแก้ไข นะครับพูดง่ายๆเป็นการแก้ไขแต่ต้องกลับไปยังอดีตเพื่อแก้ไขสิ่งที่มันยังไม่ผ่านพ้นหมายความว่า เราอาจจะเจอปัญหาหนึ่งแต่วันเวลาไม่เคยรอใครเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าต่อเพราะว่ามันแก้ตอนนั้นยังไม่ได้ ก็ทิ้งมันไว้ก่อนแต่การว่าทิ้งไปมันไม่หนีไปไหนมันก็ติดตัวเราไปตามเป็นเงาตามตัวแต่เราได้รับโอกาสจากพฤหัสบดีที่โคจรถอยหลังแล้วแปลว่ากลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาสิ่งเก่าเพื่อให้มันจบลงคำว่าจบลงเนี่ยจบสวยหรือไม่สวยอยู่ที่ตัวเรานะครับมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์มากแค่ไหนถ้ามีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ดีก็จะแก้ไขมันได้สุดท้ายก็จะจบลงสวยงามนั่นเองแล้วเราก็เดินหน้าต่อได้อย่างสง่างามหมายความว่า ทุกอย่างมันจบลงไม่มีอะไรคาราคาซังข้างหลังเราแล้วเข้าใจได้ยังคือเราเคลียร์หมดแล้วอะ ดังนั้นอำนาจของดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังในทุกๆปี มันคือข้อดี กึ่งข้อเสียด้วย แต่ว่าผมมองเป็นด้านดีมากกว่าด้านเสียนะเพราะว่า มันถอยหลังเพื่อไปแก้ไขเพื่อให้มันจบแล้วจบดีจบให้มันแบบจบจริงๆอ่ะไม่ใช่จบแบบยืดเยื้อคาราคาซังโอเคไหมดังนั้นเนี่ยมองไปในด้านดีมากกว่านะครับถามว่าก็มันเสียมันถึงต้องกลับไปแก้เอา แล้วทำไมไม่แก้ไม่ทำให้มันเสร็จตั้งแต่แรกล่ะถ้างั้นก็มันทำไม่ได้ไม่ใช่หรอ ดังนั้นเนี่ยจะไปโทษพฤหัสก็ไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละที่อาจจะยังไม่จริงจังกับปัญหาอาจจะยังไม่มีความรู้มากพอที่จะแก้ไขมันได้เราก็เลยต้องพักมันไว้ก่อน ทิ้งมันไว้ก่อนแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อ นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้าเดี๋ยวจะมี EP ที่2ให้ด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดาวทุกดวงที่อยู่ในเห็นตรงเนี้ยนะครับ รอคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ